เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้อยแซ่น้องน้องบัวสุขสุขคนนะครับเพื่อนเนาะเอามื่อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เก่านะครับเนาะฮอดมือฮอดเป็นแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาจับตัวเลขให้เพื่อนๆนะครับเฮาสิมาพิจารณาในตัวเลขในชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับเนาะก็คือในชุดเด่นของเฮาที่เฮาจับให้เพื่อนไป ก็คือเป็นชุดยี่สิบห้าชุดนี่ยี่สิบห้าคู่นี่เนาะในชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เฮายืนไว้ก็คือยี่สิบห้าคู่นี้นะครับผมเฮาแต้มสีไปที่สิบเอ็ดคู่เนาะสิบเอ็ดคู่แล้ววานที่นี่เพื่อนๆนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับในเลขที่มันชนเด่นมามันจะมีชนเด่นก็คือมันชนตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวสำคัญนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเพราะว่าสองศูนย์นี่ถ้าชนแล้วมันมักจะมานะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะเลขสามตัวนี้ละนะครับเฮาสิมาพิจารณาเลขสามตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวนี้ นะครับแต่ว่านะครับเลขตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนเด่นก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งชนเด่น นะครับหนึ่งชนเด่นเนาะนะครับแต่ว่าศูนย์เนี่ยครับ ศูนย์นี่ก็ชนนะครับเนาะแต่ว่าในสูตรของเขาเนี่ยหนึ่งมีแล้วนะครับมีหนึ่งแล้วนะครับมีหนึ่ง หนึ่งมีหมดแล้วนะครับมีหนึ่ง ศูนย์มีไหมศูนย์ก็มีนะครับมีศูนย์แล้วศูนย์มีอยู่สามคู่นะครับแล้วเก้านะครับเนาะ ตัวสำคัญก็คือตัวเก้าตัวนี้เก้าไม่มีไม่มีเก้าสักตัวเลยอยู่ในนี้นะครับเนาะนะครับแล้วเก้านะครับมันก็ชนในสูตรที่หกและสูตรที่ห้าด้วยในสูตรที่ห้านี่ประมาทไม่ได้นะครับประมาทว่าได้เลยในสูตรที่ห้านี่นะครับเนาะตัวที่สำคัญมากเลยในตัวที่สูตรที่ห้าเนี่ยมันเป็นตัวมันเป็นเลขแสลงนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่มันผีเขาผีออกครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับในเลขสูตรที่ห้านี่นะครับในช่วงหลังเนี่ยนะครับ ในช่วงหลัง นี่นะครับในช่วงหลังเขาจะเดินนะครับ การเดินของเขานี่นะครับเนาะนี่ครับการเดินของสูตรที่ห้านะครับ เราจะเบิ่งการเดินของตัวเลขในสูตรที่ห้านะครับเดิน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 หลุด เดินหลุด แล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็หลุดแล้วก็เดิน นี่คือสูตรที่ห้านะครับเนาะนี่ก็นิสัยของมันเป็นแบบนี้นะครับนิสัยมันลิงหลอกเจ้านะครับนี่นะครับ เดินนะครับแล้วก็เดินยาวนะครับเดินยาวนี่นะครับในสูตรที่ห้ามีเลขอยู่สามตัวเนี่ย มันจะมาทุกงวดนะครับเนาะนี่นะครับแล้วมันก็มา หลุดสองงวดนะครับหลังจากหลุดสองงวดความเชื่อถือก็ลดลงนะครับแล้วบานที่นี่มาแผงฤทธิ์อีกรอบนี้นะครับเนาะนี่นะครับ เข้านะครับเข้าล่างเข้าบนเข้าบนล่างเข้าบนเข้าล่างเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างเข้าบนล่างนี่นะครับเนาะนี่นะครับมันแผงฤทธิ์ออกมานี่นะครับนี่ครับมันจะมาเลยนี่นะครับนี่นะครับเดินยาวต่อเนื่องเลย งวดที่ผ่านมาแปดเก้าศูนย์มาสองตัวเลยแสดงนะครับเนาะแสดงกำดากแห้งนะครับเก้ากับศูนย์มาสองตัวเลยในงวดนี้เจ็ดแปดเก้าประมาทไม่ได้นะครับเจ็ดแปดเก้านี่ตัวนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเจ็ดแปดเก้าเลขเจ็ดนะครับเนาะเลขเจ็ดของเรามีไหมมีแล้วนะครับเจ็ดมีแล้วมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดเจ็ดนะครับมีแล้วนะครับมีเจ็ดนะครับเจ็ดอยู่ในสูตรนี่มีแล้วแต่ตัวเก้าไม่มีนะครับนี่ก็ก็คือมันชนในสูตรที่หก มันชนพระเอกนะครับ นี่นะครับมันชนพระเอกนะครับตัวสำคัญก็คือเก้าเนี่ยชนพระเอกไม่พอตัวนี้มันก็จะมาชนตัวนี้นะครับตัวนี้ชนแล้วมาเนี่ยตัวนี้ถ้าชนแล้วจะไปวิ่งแต่ว่านี่มันชนสามตัวถ้าชนสามตัวมันมักจะเบิ้ลนะครับเนาะ มันมักจะเบิ้ลเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เข้ากับเพิ่มตัวเลขตัวเบิ้ลให้เพื่อนไปที่หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเนาะนะครับเพราะว่ามันชนตัวนี้แต่ว่าตัวที่จริงนะครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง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 เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวเบิ้ลนะครับเนาะ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์นี่ก็คือเป็นคู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ล นะครับคู่เบิ้ล แต่ว่าตัวที่มันเบิ้ลเนี่ยก็คือหนึ่งสองสามตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เข้าเร่งไปที่หนึ่งหนึ่งเนาะเก้าแล้วบานที่นี่ทาเลขอยู่นี่นี่นะครับในชุดนี้เนาะนะครับในชุดนี้นะครับ เขาเสียเบิ้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ในหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้ไม่มีเก้านะครับหลักสิบไม่มีเก้าหลักหน่วยไม่มีเก้าทานมันเป็นแบบนี้นะครับถ้าเลขเด่นมันออกมาในแบบนี้นะครับถ้าเลขเด่นมันออกมาในรูปแบบนี้นะครับเนี่ยครับเลขเด่นมันมาสามตัวเก้าศูนย์หนึ่งคือเก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวนี้มันมาแบบนี้ถ้าอยู่ในชุดไม่มีเก้านะครับเฮาสิป้องกันโดยการที่นะครับ นะครับ เราจะป้องกันโดยการที่ เฮาที่ใช้เลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือใช้เลขสูตรที่หกเนี่ย เอามาจับเทียบชนกับสูตรที่ เอามาจับเทียบชนกับสูตรที่สูตรหลักสิบ เอาตัวนี้มาจับเทียบชนกับหลักสิบนะครับ พอเอามาจับเทียบชนกับหลักสิบนะครับอยู่ในหลักสิบมีตัวใดบ้างหกเจ็ดเก้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับก็จะมีเจ็ดกับหนึ่งสองตัว มีเจ็ดกับหนึ่งสองตัวอยู่ในนี้นะครับมีเจ็ดกับหนึ่งเนาะตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนมีเจ็ดกับหนึ่ง ถ้าเจ็ดกับหนึ่งตัวนี้นะครับเจ็ดกับหนึ่งตัวนี้นะครับ ถ้ามันได้เจ็ดกับหนึ่งแล้วบันที่นี่เราก็เอามารูดนะครับเนาะ เอามารูดก็จับด้วยแต้มนะครับถ้าถ้าเฮาเอาเลขตัวนี้นะครับถ้าเอามารูดแล้วมันจะมีเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็จะมีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ตัวที่เราจะเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าชนนะครับถ้าชนตัวนี้ เราก็จะเอาเลขสองตัวนี้ไปคู่กับเก้านะครับหนึ่งและเจ็ดเอาไปคู่กับเก้านะครับหนึ่งและเจ็ดนะครับเนาะหนึ่งและเจ็ดนะครับหนึ่งและเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเลขนะครับตัวที่เฮาสิ ป้องกันนะครับคือเราเป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกันของเลขเก้านะครับเนาะตัวกันเลขเก้าเพื่อให้มีเก้าติดอยู่นะครับเพื่อให้มีเก้าติดอยู่เพื่อว่าไม่ให้ว่างเปล่าจนเกินไปนะครับในเลขเด่นนะครับเนาะนะครับแล้วมันติดเลขสูตรที่หกกับสูตรที่ห้านี้ นะครับเนาะถ้าเฮาเอา ถ้าจะเฮาได้ตัวเด่นมาแล้วก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับเอามาคู่กับเก้านะครับก็จะเป็นหนึ่ง เก้า นะครับในหลักหน่วยไม่ระบุนะครับในหลักหน่วยไม่ระบุว่าเลขเก้าอยู่หลักสิบเลขหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในหลักมันเลยบังคับไม่ได้นะครับนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า อันนี้คือเป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกัน อันนี้เขากันไว้นะครับ นี่คือเป็นตัวกันนะครับ ในวันนี้เนาะนี่เขาเราจะกันไว้สี่คู่นี้นะครับก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับแล้วเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามีเข้าแต้มไหมเก้าหนึ่ง <coughs> โอ้ยโทษ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยมันสิเป็นศูนย์แต้มนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยก็จะเป็นหกแต้มศูนย์แต้มกับหกแต้มมีไหมนะครับ ในแต้มรวมของเรานะครับมีศูนย์แต้มนะครับหนึ่งเก้าเข้าศูนย์แต้ม แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เข้าหกแต้มเพราะฉะนั้นนะครับในสองคู่นี้ก็มีแต้มนะครับมีแต้มก็คือเข้าแต้มด้วยนะครับมีเข้าแต้มด้วย นะครับอันนี้เฮาสีมักกันตัวเลขตัวนี้นะครับแต่เด่นหนึ่งนะครับถ้าเด่นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าตัวนี้นะครับเนาะถ้าเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ไม่เอาก็ได้นะครับ แต่เอาไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือเป็นตัวกันนะครับให้มีเก้าติดอยู่เพราะว่ามันเลขมันมาเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นหนึ่งนะครับรองศูนย์รองเก้านะครับแล้วเก้าตัวนี้นะครับมันก็มาติดกับตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์ นะครับเลขสามตัวนี้มาทุกงวด แปดเก้าศูนย์สามตัวมาทุกงวดนะครับ แปดเก้าศูนย์ไม่บนก็ล่างเลขสามตัวนี้จะมาทุกงวดในงวดที่มากับมาซ้ำกันสองตัวคือเก้าศูนย์นะครับ ในเลขตัวนี้เนาะนะครับผมสำหรับเลขลาวพัฒนาของเฮามาในโค้งสุดท้ายเลยนะครับมาโค้งสุดท้ายนะครับผมเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อประกาศผลสลากวันนะครับเราจะมีตัวกันอยู่สี่คู่นะครับ หรือเด่นไปที่สองคู่คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเนาะนะครับรวมทั้งหมดก็ยี่สิบห้าคู่แล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้าคู่นะครับ นะยี่สิบเก้าคู่ นะครับในงวดนี้นะครับเนาะ แต่ว่าตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นที่เราจับไปก็จะเป็นตัวนี้นะสิบเอ็ดคู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคู่นะครับ สิบเอ็ดคู่กับศูนย์หนึ่งนะสิบเอ็ดนะครับกับศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนี่ก็เด่นนะครับเนาะศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่านะครับ ตัวที่มีหนึ่งเนาะตัวที่มีหนึ่งนะครับตัวที่มีหนึ่งก็จะมี ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะศูนย์หนึ่งด้วยนะครับ นะครับเนาะศูนย์หนึ่ง อันนี้ตัวที่ห้าวงนี่ก็คือตัวที่ติดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ตัวที่ตัวที่เฮ้าจับออกมานี่ก็คือตัวที่จับคู่กับเลขเด่นนะครับเนาะก็คือหนึ่ง สอง สี่ นะครับ ก็จะมีก็จะมีศูนย์หนึ่งด้วย นะครับเป็นสิบเอ็ดคู่เนาะ สิบเอ็ดคู่ นะครับ ในเลขชุดที่มีหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งก็ไปที่หนึ่งทั้งหมดเลย นะครับเนาะ นะครับแล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือเป็นตัวกันนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับเขาเพิ่มมาให้อีกสี่คู่นะครับเพื่อเป็นตัวกันนะครับเอานิดหน่อยนิดหน่อยไว้นะครับนิดหน่อยไว้นะครับกันทุนไว้จังหน่อยนะครับเนาะเพื่อเป็นการกันนะครับกัน ตามที่จริงแล้วนะครับตัวที่มันเด่นจริงๆนะครับมันก็จะอยู่ในสูตรก็คือเอาตามสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นตัวกันไว้เนาะนะครับหลักสิบหลักหน่วยไม่มีเก้านะครับกันไว้เพราะว่าเก้าเด่นมามากเลยนะครับเนาะเด่นมากสำคัญที่มันชนกันสองสูตรนี่แหละนะครับต้องมีติดไว้สักคู่หนึ่งสองคู่ก็ยังดีนะครับแต่อันนี้มันไม่มีเลยนะครับเฮาก็เลยกันไว้จักหน่อยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับมีเก้าแล้วก็มีหนึ่งนะครับเก้าก็มีสี่ตัวเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งก็มีห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเนาะตัวนี้มันก็ สีเข้ามาค่อยออกเพราะว่ามันถือยางลบเนาะ มันติด มันติดยางลบมันเลยไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งเด่นหนึ่งนะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่กระเจียวเพียงสำนีเนาะมาเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับสี่คู่นะครับเนาะสี่คู่นี้นะครับก็วิ่งไปที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับวิ่งไปที่หนึ่งนะครับสำหรับตัวกันนะครับเนาะตัวกันคู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ลไปที่สามคู่นี้ สามคู่นะครับ สามคู่สองสองและสามสามนี้ก็เป็นตัวรองนะครับแต่เป็นตัวเด่นก็จะเป็นสามคู่นี้เนาะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ตัวตัวที่เด่นก็คือสามคู่นี้นะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ